สวัสดีครับผมอยู่กับผม A นะครับจากช่อง Nai A อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชิมกาแฟนะครับ เป็นกาแฟที่เพิ่ง เปิดร้านใหม่เลยครับ ชื่อว่า Coffee Back นะครับ กาแฟนี้ ทำมาจากเมล็ดกาแฟของประเทศไทยนะครับ อยู่ที่อมก๋อยนะครับ แล้วก็เป็นดอยแม่ตื่นน้อยนะครับ กาแฟชนิดนี้นะครับ ก็จะมีความเปรี้ยวในตัวนะครับ ที่เจ้าของร้านได้ เคลมมานะครับว่า อร่อย แตกต่างแน่นอนครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับ ที่ร้านจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Coffee Back นะครับ อยู่ตรงราชพฤกษ์นะครับ วันนี้ผมมาสั่งกาแฟนะครับเป็น signature ของที่นี่เลย ก็คือ Freshie Black นะครับ อ่า กาแฟกับชื่อร้านนี่คล้ายๆกันเลยนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ผมสั่งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ
ได้แล้วครับ signature ของเรา Freshie Black ครับผม
ผมได้มาแล้วนะครับ นี่เลยครับกาแฟ Freshie Black นะครับ อตอนนี้นะครับเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็เลยนั่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับ ว้าว รสชาติแรกนะครับ ก็จะได้เปรี้ยวของเลมอนนะครับ เวลาเราดื่มเข้าไปนะครับ มีความสดชื่นนะครับ แล้วก็ รสชาติที่ตามมาครับจะเป็นของกาแฟนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลย มีความกลมกล่อมแล้วมีความเปรี้ยวอยู่ในตัวเหมือนกัน ดีเลยนะครับ เวลากิน หรือว่าดื่มช่วงที่มันร้อนๆเหนื่อยๆนะครับ ลองมากินตัวนี้ครับ ลองดูครับ Freshie Black นะครับ ตัวนี้เลย ครับผมตอนนี้ผมสั่ง เป็นเมนู signature อีกเมนูหนึ่งนะครับของร้านนี้นะครับคือ The Black นะครับผม จากทางร้านเขาบอกมาว่านะครับ ใช้ เมล็ดกาแฟจากประเทศไทยนี่เองนะครับอยู่ที่อมก๋อยนะครับ อยู่ที่ดอยแม่ตื่นน้อยนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้กำลังทำอยู่เลยครับผม
ทางิมาทำสตอรี่จัดงานไข่
และนี่เป็นอีกตัวของ Signature ร้านเรานะครับ เป็นเมนูชื่อว่า The Black ครับผม
อ่าครับผมตอนนี้ผมได้มาอยู่ในมือแล้วนะครับเป็นเมนู signature อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น The Black นะครับผม เดี๋ยวขอถอดหน้ากากก่อนนะครับ นี่ครับเป็นเมนู The Black เลย ดำๆ เข้มๆนะครับ ตามชื่อเลยครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับผมมันเป็น สายพันธุ์อเมริกาโน่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมาจากอมก๋อยนะครับ รสชาตินะครับก็จะออกเป็น มีความเปรี้ยวๆในตัวของ ตัวกาแฟนะครับ ทำให้มีความสดชื่นนะครับ เวลาง่วงนอนนี่กินก็ อร่อยดีนะครับก็ปี้กระเป๋าเลย ถ้าเปรียบกับตัว Freshie Black ตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะมีความเปรี้ยวและทำให้กินง่ายมากกว่าเพราะจะมีเลมอนผสมลงไปด้วยนะครับผม เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับยังไง เดี๋ยวให้คุณโก้ฝากร้านหน่อยนะครับ
นะครับสวัสดีครับก็ขออนุญาตนะครับฝากร้าน Coffee Back นะครับเป็นร้านที่อยู่ตรงเส้นถนนราชพฤกษ์นะครับทุกท่านสามารถเดินทางได้ง่ายๆนะครับก็คือวิ่งตรงที่จะเข้าสู่บรมราชชนนีนะครับเลยปั๊มน้ำมันบางจากมาประมาณสัก หนึ่งกิโลโดยประมาณนะครับก็จะเห็นร้านเราอยู่จะอยู่เยื้องๆนะครับกับเดอะคริสตัลราชพฤกษ์นะครับเวลาเปิดร้านช่วงนี้เนี่ยจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับจนถึงเวลาประมาณสักสี่โมงเย็นโดยประมาณนะครับแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวในอนาคตเราจะมีไม่ว่าจะเป็น LINE MAN foodpanda นะครับหรือว่าการส่ง Delivery อื่นๆนะครับไปต้อนรับทุกลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีเขาเรียกว่าฝากร้านนิดนึงคือหมายถึงว่าอาจจะยังไม่สามารถนั่งทานในร้านได้นะครับแต่อนาคตเนี่ยถ้ามีมาตรการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับยังไงก็ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาทานนะครับกาแฟที่นี่กันนะครับก็แวะมาเจอกิมบังกิมฮวยนะครับเดี๋ยวจะยืนต้อนรับทุกท่านอยู่ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะพาหมาพาอะไรอย่างเงี้ยมานะครับต้องหมาน้องแมวก็พามาได้นะครับมาเล่นกันที่นี่ได้นะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมยังไงนะครับฝากร้านนี้ด้วยครับ Coffee Back นะครับ
มาดูมาชิมกันได้นะครับ มีพนักงานต้อนรับน่ารักน่ารัก ตัวเบ้อเร่อเลย อยากจะเล่นกับทุกคนนะครับ ครับผมยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nai A นะครับ แล้วก็มาที่ร้าน Coffee Back นี้ได้เลยนะครับ
ครับผม
ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับผม
เก็บให้บ๊ายบายด้วยเร็วบ๊ายบายเย้ โอเคขอบคุณครับ